สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง หวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หนุ่มโชคก็เฮ็ดฮานอยมาให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องครับผม ก่อนอื่นไปเบิ่งวิ่งรูดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีตัวใดแน่ วิ่งรูดมื้อนี้มี 189 เด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายรูด 189 เนาะ เด่นให้ที่ 8 รอง 1 กัน 9 เนาะพี่น้องเนาะ เด่นให้ที่ 8 รอง 1 กัน 9 สายวิ่งสายรูดเด้อพี่น้องเด้อ วงตัวใดกะเน้นให้ตัวนั้นพี่น้อง จับคู่ไปเบิ่ง มื้อนี้จับคู่ตัวใดแน่ จับคู่มี 82 29 93 30 04 41 15 58 80 42 19 แล้วก็ 53 นะพี่น้องเนาะ สามตัวตรงตัดเล่นก็มี 189 แล้วก็ 109 ฟันขาดไปเลย ตัดเป็น 1199 ก็ได้เนาะ สองตัวสามตัวก็แล้วแต่สิเอาไปตัดเอาพี่น้อง มักทางใดก็เอา ทางขวาง ทางตั้ง ทางนอนเนาะ สองตัวสามตัวก็ตามนั้นนะพี่น้อง ในตารางนี่นะพี่น้องเด้อ สามตัวตรงตัดเล่นพี่น้องครับผม ครับผม ตัวเด่นสุดก็มี 18 19 เนาะ เลขสองตัวจับคู่ให้ 18 19 แล้วก็ 89 เด่นให้เด้อ นี่คือตัวเด่นของมื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะ โอเค แคปหน้าจอเลยครับ มุมสูงครับ แคปหน้าจอ โอเค นี่คือฮานอยวันนี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม